สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับกล้อง Nikon Z สามสิบ นะครับผม แล้วก็เลนส์ Nikkor Z DX สิบสอง ยี่สิบแปด มิลลิเมตร นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ Power Zoom นะครับผม ตัวนี้เป็นเลนส์ที่มีฟีเจอร์ที่หลายๆคนนะครับ สายวิดีโอสาย vlog เนี่ยชอบมากๆนะครับ ผมเองก็ชอบมากเช่นกันนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะซูมไฟฟ้าผ่านเลนส์ได้ครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นฟีเจอร์สำคัญนะครับในตัวอย่างนะครับของเลนส์ตัวนี้นะครับ ใครที่ดูทีเซอร์ไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาสามารถควบคุมด้วยรีโมทได้ด้วยนะครับผม แน่นอนครับ ตอนนี้ผมได้รีโมทมาแล้วนะครับผม ใช้สำหรับตัว Nikon Z สามสิบ หรือว่า Nikon Z ห้าสิบ zfc ได้หมดเลยนะครับ ตัวรีโมทเดิมทีก็สามารถใช้กับกล้องตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งค่าให้ถูกนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าซูมนะครับ ผ่านปุ่มบวกลบบนนี้ได้นะครับผม รวมถึงผมจะมาแนะนำเทคนิคในการใช้ปุ่มซูมที่อยู่บนกล้องนะครับ ซูมอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าใน Nikon Z สามสิบ เนี่ยครับ เราจะไม่เห็นปุ่มซูมไฟฟ้านะครับผม หรือถ้าใครที่เคยใช้นะครับ ปุ่มบวกลบนะครับตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มขยายจุดจับโฟกัสนะครับ มันไม่ใช่ดิจิตอลซูมนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มบวกลบตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นปุ่ม Focus Assist นะครับ หรือว่าซูมเข้าไปเพื่อดูระยะโฟกัสนะครับว่าเข้าที่หรือยังนะครับ อันเนี้ยผมซูมเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ดิจิตอลซูมนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ พอเราซูมเข้าไปกะระยะได้แล้วนะครับ เรากดถ่าย พอกดถ่ายปุ๊บเนี่ย เขาจะดึงกลับมาเป็นระยะปกตินะครับผม ไม่ใช่ดิจิตอลซูมแต่อย่างไรนะครับ ซึ่งบางคนก็ใช้ปุ่มนี้นะครับ แต่ว่าอย่างผมเองเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำว่าเราจะใช้ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มช่วยในการซูมไฟฟ้าหรือซูมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ บนเลนส์ตัวนี้ เท่านั้นไม่พอนะครับ ยังมีอีกสองปุ่มที่ผมอยากแนะนำนะครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็คือปุ่มฟังก์ชันหนึ่งและฟังก์ชันสอง ซึ่งปกติเนี่ยสำหรับสายถ่ายรูปก็อาจจะตั้งค่าไว้แบบอื่นนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็จะเอาสองปุ่มนี้นะครับ มาช่วยในการซูมแบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นกัน แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยครับจะอธิบายครบรวมถึงวิธีการตั้งค่าบนรีโมทให้สามารถซูมได้ด้วย เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากให้เข้าใจว่ากล้อง Nikon เนี่ยครับในรุ่น Z นะครับเขาจะมีปุ่ม User Preset นะครับผม หรือว่าปุ่ม User Setting ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถตั้งได้นะครับว่า ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม เนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง ตั้งค่าเฉพาะได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะจำค่าเอาไว้นะครับ ค่า Setting รูรับแสงอะไรต่างๆ ที่เราตั้งไว้เนี่ย หรือโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พี เอส เอ เอ็ม นะครับ มันจะจำอยู่ในโหมดนี้หมดเลย พอเราพลิกมาปุ๊บ มันจะเป็นโหมดนั้นทันที แล้วก็เป็นค่าที่เราตั้งไว้ ซึ่งเป็นช่องทางที่สะดวกมากๆนะครับ แล้วผมก็ใช้ สาม ปุ่มนี้เป็นหลักนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ตัวกล้องต้องอัพเฟิร์มแวร์นะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนนะครับผม วิธีการเช็คเวอร์ชันนะครับ ไปที่เมนูครับ แล้วก็มาที่ Setup เมนูครับผม เขาจะมีเมนูเยอะมากเลยนะครับผม ให้เราไปที่อันสุดท้ายเลยนะครับ ไปเช็คที่เฟิร์มแวร์เวอร์ชันนะครับ ตัวกล้องนะครับ Camera ต้องเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับผม ถ้าไม่งั้นเราต้องไปอัพก่อนนะครับ ซึ่งวิธีอัพเนี่ยก็ง่ายๆครับ ไปดาวน์โหลดไฟล์มา แล้วก็เอาไฟล์อัปเดตนะครับมาใส่ เอส ดี card นะครับ ในข้างนอกสุดเลย แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ จะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่ด้านล่างนะครับ ให้เราอัปเดตได้ ถ้ายังเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ ถ้าเราเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ให้เรามาที่เมนู Custom Setting นะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วเราไปที่ตรงนี้เลยครับ Control นะครับ ตัว F นะครับ Control เสร็จแล้วครับ มาตั้งค่า Power Zoom ตรงนี้ครับ เอฟ เจ็ด นะครับผม พอกดเข้าไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ use ปุ่มบวกลบตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม Power Zoom ไหมนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ กด on นะครับผม เขาก็จะสามารถที่จะซูมอิเล็กทรอนิกส์ได้ครับ ตั้งค่า zoom speed ได้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นซูมระดับไหนนะครับ เร็วช้า หรือจะเทียนิดเทียน้อยอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ซึ่งเขาจะเซตมาให้ประมาณ สาม นะครับ ซึ่งอ่ะผมใช้ สาม ไปก่อนก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับ พอเราเซตตามนี้ปุ๊บนะ ลองกดดูนะครับผม ลองกดถ่ายเลยนะครับ คราวนี้นะครับ เรากดบวกหรือกดลบนะครับ ก็จะเป็นการใช้งาน Electronic Zoom แล้วครับ แบบจริงๆเลยนะครับ ก็คือซูมผ่านเลนส์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรากดซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็กดถ่ายรูปได้เลย เรียบร้อยนะครับ หรือว่าจะถอยออกมานะครับ แบบนี้ได้หมดนะครับ แบบถ่ายรูป อ่าสำหรับโหมดถ่ายรูปนะครับ อันนี้คืออยู่ในโหมดถ่ายรูปนะครับ คราวนี้เราจะไปตั้งค่าซูมในโหมดวิดีโอครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเรากดในโหมดวิดีโอนะครับ มันยังเป็นการซูมแบบ Focus Assist อยู่นะครับผม ก็คือแค่ช่วยการโฟกัสเฉยๆ เดี๋ยวเราไปที่เมนูเหมือนเดิมครับ จาก Control ตรงนี้นะครับ ตัว F นะครับ ให้เราไปที่วิดีโอครับ กดเข้าไปนะครับผม แล้วเลือก Power Zoom Button Option ครับ จี ห้า นะครับผม กดเข้าไปปุ๊บตรงนี้เราก็ต้องเปิดด้วยเหมือนกันนะครับ แม้ว่าเราจะเปิดในโหมดของการถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ กด on นะครับผม เรียบร้อยครับผม Power Zoom Speed ตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีสอง step นะครับ ก็คือ ตอนที่เราก่อนถ่ายหลังถ่ายเนี่ย เราสามารถที่จะซูมเข้าออกเร็วๆได้ แต่ว่าในขณะที่ตอนที่เราถ่ายเนี่ยครับ เขาจะมีค่าเพิ่มมาครับ ให้เราตั้งค่าซูมแบบช้าๆนะครับ ระดับศูนย์ก็คือค่อยๆซูมนะครับเข้าไป อันนี้ดีนะครับผม เวลาซูมเนี่ยมันจะ smooth มากเลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดกลับหรือกดถ่ายก็ได้ครับ แล้วลองซูมดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอก็จะเป็นโหมด ซูมเข้าซูมออกแบบเร็วๆแล้วนะครับผม แล้วถ้าเรากดถ่ายนะครับ เวลาซูมออกเขาจะเป็น slow zoom แบบนี้ครับ นี่เท่ไปเลยใช่ไหม เวลาซูมเข้าซูมออกนะครับ ตอนถ่าย เห็นไหมครับ มันสนุกมากๆนะเลนส์ Power Zoom ของ Nikon ตัวนี้เนี่ยครับ ผมใช้แล้วชอบมากๆเลย ซึ่งการตั้งค่าตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเราใช้โหมด Auto พี เอส เอ เอ็ม นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเขาจะจำการตั้งค่าของปุ่มเราไว้ครับ เช่น พอเราปิดกล้องเนี่ย เขาก็จะยังจำค่าเราอยู่ครับ แล้วเราเปิดมาอีกทีหนึ่งนะครับ กด on เวลาซูมนะครับ กดบวกเข้าไป ซูมนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็ยังจำค่าการซูมเข้าซูมออกของปุ่มอยู่ครับ ถ้าเราไปเลือกโหมดอื่นนะครับ อ่ะ ก็ต้องมาตั้งค่าในโหมดโหมดนั้นนะครับ ทุกทุกอย่างเลยนะครับ โหมด S โหมด M นะครับ เขาจะจำแค่โหมดของ Auto เท่านั้นว่า Auto เนี่ย จะต้องซูมเข้าซูมออกแบบเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด P ก็ต้องไปตั้งค่าใหม่ทุกอันเลยครับ ไปกด Control เห็นไหมครับว่าตัว Power Zoom นะครับ ก็ยังจะเป็น Off อยู่นะครับผม แต่ใน Auto อันนี้นะครับ เป็นโหมดปกติแล้วนะครับ ซูมได้ คราวนี้สำหรับคนที่ใช้ user setting นะครับ อย่างผมเองผมก็จะตั้งค่า user setting ไว้นะครับ เพื่อให้มันจำค่าต่างๆที่ผมตั้งไว้ได้นะครับ เปิดกล้องมาปุ๊บเนี่ย เขาจะเริ่มต้นด้วยค่าที่ผมตั้งไว้แต่แรกเลย คราวนี้เนี่ยครับ การตั้งปุ่มตรงนี้ต่อให้เราตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ การซูมเข้าออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายรูปหรือโหมดวิดีโอนะครับ เขาจะไม่จำค่านะครับ เขาจะไม่จำค่านี้ไว้ ถ้าเราปิดกล้องปุ๊บ เขาจะไม่จำค่าเลยนะครับ วิธีการทำให้เขาจำค่าตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปตั้งให้เรียบร้อยก่อน พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ให้เรากลับไปที่เมนูอีกทีครับ แล้วเลือกมาที่ตรงนี้ครับ มา Save User Setting ครับ Save ตรงนี้นะครับ เป็นสมมุติว่าผมใช้ ยู สอง ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปนะครับ Save ทับไป อ่า พอกด Save ปุ๊บนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ เขาก็จะจำทั้งค่าของการถ่ายรูปแล้วก็การถ่ายวิดีโอนะครับ พอเราปิดกล้องไปปุ๊บ อ่ะ ปิดนะครับ แล้วเปิดมาใหม่ ก็จะยังสามารถใช้การซูมเข้าซูมออกแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ครับ เพราะว่าเขาจำค่าเอาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ สะดวกมากนะครับผม พอเซฟไว้แบบนี้เราก็จะไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่ทุกครั้งนะครับ ซึ่งเงื่อนไขนะครับอาจจะดูแปลกๆหน่อยในกล้อง Nikon ตระกูล Z ครับผม แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยใช้ไปยาวๆได้เลยครับ นอกจากนี้ครับเรามีปุ่มฟังก์ชันหนึ่งและฟังก์ชันสองนะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับ ปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยจะเอามาเป็นปุ่มซูมนะครับ ข้อดีนะครับ เวลาที่เราถ่ายเนี่ยนอกจากเราจะใช้นิ้วโป้งกดได้แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้นิ้วชี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วกดซูมเข้าซูมออกได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับผมวิธีการก็คือเข้าไปที่เมนูครับ แล้วก็มาที่ Custom Setting Menu ครับ แล้วไปที่ เอฟ ทู นะครับผม Custom Control Shooting นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป อ่า เขาจะมีปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชันสอง นะครับ ให้เรากดเปลี่ยน อันนี้สำหรับโหมด Shooting ถ่ายรูปนะครับ สังเกตครับ คือ F นะครับ ไม่ใช่ G G จะเป็นวิดีโอ F จะเป็นถ่ายรูปนะครับ เราไปตั้งของถ่ายรูปก่อน F นะครับ เข้าไปปุ๊บ เขาเป็น White Balance อยู่ เรากดเข้าไปเลยครับ แล้วมาเลือก Power Zoom ครับ เป็น Power Zoom บวก เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Zoom Tele และก็ Zoom Wide นะครับผม เรียบร้อยเลย เสร็จปุ๊บนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ไปที่ จี ทู ต่อเลยครับ ไปที่ Custom Control ของวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับ แล้วไปเลือกตรง Power Zoom นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นปุ่ม Zoom Tele Zoom Wide นะครับ ข้อดีอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู กดออกมานะครับ พอเราเอานิ้วแตะตรงปุ่มฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชันสอง ที่อยู่ในร่องนี้ครับ อ่า ตรงนี้นะ เวลาเราถ่าย เรากดซูมเข้าไปนะครับ กดตัวบนฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็นซูมเข้านะครับ กดฟังก์ชันสองก็จะเป็นซูมออกนะครับ อ่า ซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะครับผม ข้อดีนะครับก็คือเราสามารถใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางนะครับ เวลาเราจับกล้องอยู่แบบนี้นะครับผม ก็จะซูมเข้าออกได้โดยที่ไม่ต้องมาแตะตรงนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเซฟไว้แล้วเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ ปุ่มบวกปุ่มลบ เห็นไหมครับ เราก็จะสนุกกับการใช้ power zoom บนปุ่มที่อยู่บนกล้องได้สบายนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมด พี เอส เอ เอ็ม เราก็ต้องตั้งค่าในแต่ละอันไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมด U ตั้งค่าเสร็จแล้วอย่าพึ่งปิดกล้องนะครับ ให้ไปที่ Save User Setting นะครับ Save ไว้ที่ ยู สอง เหมือนเดิม แล้วก็เซฟนะครับ ให้ตรงกับโหมดที่เราใช้ประจำอย่างผมใช้ ยู สอง ผมก็จะเซฟทับ ยู สอง ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อย คราวนี้เนี่ยครับ เราปิดกล้องไปนะครับ เปิดกล้องออกมา เราก็จะสามารถซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้แล้วครับ คราวนี้มาอีกเงื่อนไขหนึ่งครับ บางคนนะครับ ตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พอเปิดโหมดเซลฟี่นะครับ อ่า เปิดโหมดเซลฟี่ แล้วจะกดปุ่มซูมนะครับ บนปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มบวกลบอะไรก็ตามนะครับ จะกดไม่ได้เลยนะครับผม สาเหตุก็คือตรงนี้ครับ เมื่อเราอยู่ใน Self Portrait Mode นะครับ หรือโหมดถ่ายตัวเองเนี่ย ค่า default ของเขาเนี่ยครับ จะเป็นการป้องกันไม่ให้เรากดปุ่มต่างๆ บนตัวเครื่องนะครับ ยกเว้นปุ่มถ่ายนะครับผม หรือว่าปุ่มที่เป็นตัวปุ่ม hard นะครับ แต่ปุ่มที่เป็นปุ่มกดต่างๆเนี่ย เราจะกดไม่ได้เลยครับ กดไม่ได้สักปุ่มนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ก็คือไปที่เมนูครับผม แล้วมาตรง Setup เมนูนะครับ เลื่อนมาแถวกลางๆนะครับ จะมี Self Portrait Mode อยู่ ซึ่งถ้าโหมดนี้เนี่ย ถ้าเขา Enable อยู่เนี่ยครับ เวลาเราจะซูมนะครับ เราก็ต้องหมุนอย่างเดียวนะครับ หมุนเข้าหมุนออกนะครับ เพื่อซูมนะครับผม ไม่สามารถที่จะใช้ปุ่มต่างๆ เพื่อซูมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะกดปุ่มพวกปุ่มต่างๆ เพื่อซูมเหมือนเดิมนะครับ แบบที่เราใช้แล้วถนัดให้เราไปที่เมนูครับ แล้วก็ปิด Self Portrait Mode ไปนะครับ Disable ไป ปิดปุ๊บนะครับ อ้าว กลับมาเปิดดู คราวนี้เนี่ยครับ เราก็สามารถกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ เพื่อซูมเข้าซูมออกได้แล้วนะครับ รวมถึงปุ่มบวกลบนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ในขณะที่เราเซลฟี่อยู่ ง่ายใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยสะดวกเลยนะครับ คราวนี้มาพูดถึงตัวรีโมทบ้างครับ ซึ่งก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับ หลักๆก็ Small Rig นะครับผม แต่ว่าผมหาซื้อ Small Rig ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยใช้ของ เจ เจ ซี นะครับผม ข้อดีก็คือสามารถควบคุมปุ่มต่างๆนะครับ บนเครื่อง แต่ว่าบางคนเนี่ยครับ ซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะใช้งานทันทีเลยเนี่ย มันไม่ได้นะครับ มันต้องไปตั้งค่าก่อน วิธีการตั้งค่านะครับ ก็เข้าไปเลยครับ ที่เมนูนะครับ เมนู แล้วก็ขยับมาข้างล่างหน่อยครับ ใน Setup เมนูตรงนี้นะครับ เลือกรีโมทตัวนี้นะครับ Wireless Remote ml l เจ็ด นะครับผม กดเข้าไปนะครับ ml l เจ็ด แล้วก็ Wireless Remote Connection ครับ เป็น on นะครับ Enable ในกรณีที่เราทำครั้งแรกเนี่ยครับ เขาจะให้เราหาตัวรีโมทนะครับ วิธีการหาตัวรีโมทนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็กด save นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงรีโมทเนี่ยครับ ให้เรากด power on นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกดค้างไว้นะครับ สาม วินาที อ่า พอเราตั้งค่า สาม วินาทีตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะ establish connection นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ wireless remote เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับผม เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถกดปุ่มบนรีโมทนะครับ เช่นผมจะกดอัดวิดีโอแบบนี้ครับ เขาก็จะอัดเห็นไหมครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ กดซูมเข้านะครับ ซูมออก เห็นไหมครับ ถ้าเราตั้งค่าตรงเนี่ยครับ ตรง power zoom บวกลบตรงนี้ไว้แล้วนะครับ เวลาเราใช้รีโมทเนี่ยครับ ml l เจ็ด นะครับ เขาก็สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกผ่านตัวรีโมทได้ครับ สะดวกมากๆนะครับผม หรือกดถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยก็สะดวกมากนะครับ กดมาเป็นโหมด photo นะครับ แล้วกดถ่าย อ่า เห็นไหมครับ อ่า ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ Power Zoom นะครับ ได้ทั้งบนกล้องนะครับ แล้วก็บนรีโมทไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยใช่ไหมครับ ข้อแตกต่างของ ml l เจ็ด นะครับ เวลาที่เราปิดกล้องไปนะครับ หรือว่ากล้อง sleep นะครับผมปิดกล้องไปแล้วเปิดมาใหม่นะครับ สังเกตนะครับว่าตรงนี้นะครับ ไอคอนบลูทูธเขาจะกระพริบครับ เขาจะไม่ต่อกับตัวรีโมททันทีนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง trigger ตัวรีโมทนี้ทีหนึ่งก่อนครับ โดยการสไลด์มาข้างล่างจึ๊กหนึ่งครับ ให้เกิดไฟเขียวกระพริบนะครับ เขาจะหากันเองนะครับ รอจนสัญญาณบลูทูธเป็นไฟค้างนะครับ เป็นรูปไอคอนค้าง อ่าพอค้างแล้วเนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ว่าถ้าเกิดสัญญาณบลูทูธกระพริบ ตรงนี้นะครับคือปิดใช่ไหมครับ แล้วเรากด on มาปุ๊บทีหนึ่งนะครับ เราให้เรา trigger ลงมาข้างล่างทีหนึ่งตึกหนึ่งนะครับ ให้เป็นไฟสีเขียวกระพริบแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ พอเขา sleep ไปปุ๊บ เขาจะหลุดจากการเชื่อมต่อกับรีโมททุกครั้งนะครับผมให้เราเปิดไว้นะครับ นี่ พอมันกับพอสัญญาณบลูทูธค้างปุ๊บนะครับ ก็ใช้รีโมทได้แล้ว เรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทีนี้เราก็จะสนุกกับเลนส์ Power Zoom ที่ใช้กับ Nikon Z ได้สบายๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ring Zoom ของเลนส์นะครับ หรือว่าการใช้ปุ่มนะครับ บวกลบนะครับ เพื่อซูมเข้าซูมออกนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากแล้ว รวมถึงการซูมผ่านรีโมทนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับผม ยังไงถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับ Lens Power Zoom นะครับ nikkor z DX สิบสอง ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ Power Zoom vr ตัวนี้นะครับ หรือว่า Remote ml l เจ็ด ตัวนี้เนี่ยครับ ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับผม ถ้าผมมีเวลาก็จะมาตอบครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย